วิดีโอพี่ถ่ายวิดีโอ พี่เถียนนะครับ ใช่ว่าจะไม่ให้ความร่วมมือนะฮะ มือเกี่ยวผมขึ้นเลยนะฮะบอกไว้ก่อน ไปแล้ว ที่สุดของเถียนที่สุดของเถียน
ดอกไม้ด้วยดอกไม้ด้วย
ดอกไม้ฮะดอกไม้
เอ อ อ่ะพี่ขอมุมสดสวยๆค้างนิดนึงเออ
พี่เถียนคิดในใจวันนี้แค่ว่า คุ้มจริงๆเลยอ่ะ พี่เขาตัวเล็กเคนบอกว่าเนื่องจากพี่เขาตัวเล็กครับ คุณพระคุณพระ คุณพระคุณเจ้าคุณพระคุณเจ้า